うん。<music> จังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมมีหัวใจของความเป็นพหุวัฒนธรรมที่สะท้อนเรื่องราวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทําให้สงขลานั้นมีสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีอัตลักษณ์อันสวยงาม สำหรับแลนด์มาร์คที่จะพาชมในวันนี้คงยนีไม่พ้นย่านเมืองเก่าสงขลาที่มีกลิ่นอายของความเก่าแก่ถึงแม้เวลาจะเปลี่ยนผ่านมาเนิ่นนานเพราะไม่ว่าจะเดินไปตามซอกซอยไหนก็จะพบกับสถาปัตยกรรมโบราณของบ้านเรือนรวมถึงอาหารการกินทั้งของข่าวและของหวานที่สะท้อนให้เห็นถึงการใช้ชีวิตของคนในสมัยก่อนนั่นจึงทาให้เมืองเก่าสงขลาเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคน ตรงข้ามกับย่านเมืองเก่าสงขลานั่นคือฝั่งอำเภอสิงหานครซึ่งถามาสิงหานครแล้วต้องเดินไปบนยอดเขาแดงที่นั่นจะมีเจดีย์องค์ขาวองค์ดำซึ่งเป็นโบราณสถานที่ชวนให้ทุกคนได้สัมผัสและสักการะรวมถึงยอดวิวบนยอดเขาแดงที่สวยสดงดงามสุดลูกหูลูกตาที่มาแล้วต้องห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ คำว่าพหูวัฒนธรรมนะครับหรือว่าเมืองที่มีวัฒนธรรมไม่ใช่แค่หนึ่งเดียวเนี่ยนะครับตัวตนของเราเนี่ยครับนะก็คือความผสมผสานของวัฒนธรรมก็คือพุทธมุสลิมจีนบอกว่าอย่าลืมฝรั่งเพราะว่ามีอาคารหลายหลังที่เป็นทางตะวันตกอาหารการกินบ้านเราที่มีอยู่กับงานมงคลต่างๆเนี่ยนะก็เป็นของตะวันตกหัวใจของสงฆาคือสังคมพหุวัฒนธรรมที่ร้อยเรียงจากสาวัฒนธรรมได้แก่พุทธ มุสลิมและชาวจีนสิ่งสวยงามจากอดีตสู่ปัจจุบันได้ซึมซับและหล่อหลอมจนเกิดเป็นการอนุรักษ์ให้คงอยู่คู่บ้านคู่เมืองพร้อมดันสู่เมืองมรดกโลกเพื่อให้รุนร่นลูกรุน่นหลานได้เรียนรู้